หัวใจของเราคือหัวใจคนไทยที่รักชาติด้วยกันทั้งนั้น แม้ว่าขี้ข้าทรราช จะใส่สีแดงแต่แตกต่างจากเราตรงที่ว่า แดงของเราขลิบด้วยธงชาติอย่างชัดเจน วันก่อน ได้มาพูดถึง ความชั่วช้า ต้นน้ำ จากนายใหญ่ของพวกขี้ข้าที่อยู่ที่ดูไบ และผ่านมา ก็ได้พูดถึงความชั่วกลางน้ำ ของนางดอกไม้โง่บัดซบและตอแหล วันนี้ จึงจะขอใคร่ พูดถึงความชั่ว ปลายน้ำอันได้แก่เหล่าบรรดาขี้ข้าชั่วช้าสามานทั้งหลาย ก่อนจะสาธยายรายละเอียด ก็ขอพูดให้ฟังว่า10 ยอดขี้ข้า ประกอบไปด้วยฤทธิ์สีดวง พวงตัวเลข เสกทุกเรื่อง เฟื่องติดยศ คิดคดในสภา ขี้ข้าเชื้อโรคร้าย ผู้ชายไร้ศักดิ์ศรี เกือบเป็นคนดีเพราะขี้ข้า นักกฎหมายอาสาทำชั่ว และพวกมั่วโกหกพกลม เอาละ ขอไล่เรียงตั้งแต่คนแรก ฤทธิ์สีดวง เป็นนักกฎหมาย ที่ชั่วช้าสารเลวจนไม่อาจจะเรียกว่าเป็นมนุษย์ได้ สัตว์ตัวใดบนโลกก็ยังดีกว่ามัน ถ้าจะเรียกได้ได้แค่สัตว์นรกเท่านั้นเอง เป็นคนที่รู้กฎหมาย แต่ใช้กฎหมาย รังแก กลั่นแกล้ง ข่มเหง จนกระทั่งไม่รู้ว่า ในวันที่พวกเราชนะ ขี้ข้าคนนี้ จะติดคุกกี่ร้อยปี หรือจะต้องหนีไปอยู่กับนายใหญ่ที่ดูไบ ผัวรับราชการ เมียรับราชการ แต่บ้านมันใหญ่โตมโหฬารไม่รู้ไปเอาเงินทองมาจากไหน บางคนเรียกมันจิ้งจกเปลี่ยนสี บอกจะไปใช้เปลี่ยนสีนะมันเป็นนามสกุลคนดีของคุณทวินเขา ต้องเรียกมันว่า สัตว์นรกสันดานชั่วนั่นแหละถูกต้องที่สุด โกหกเป็นที่หนึ่ง ปั้นเรื่องเก่ง แต่ลักษณะเฉพาะตัวของมันคือ แถลงข่าวที่ไรเรียกแขกให้ลุงกำนันทุกรอบไป ต่อจากฤทธิ์สีดวง ก็ต้องเจอขี้ข้าคนที่สองฤทธิ์สีดวงแล้วก็ถ่วงตัวเลข ไอ้คนนี้ ปากแดงแก้มแดง หัวร้าน มียศเป็นนายพล แถลงข่าวที่ไร ตอแหลสิ้นดี นับตัวเลขไม่เคยถูกต้อง เรามากันเป็นล้าน มันนับได้แค่ 15,000 จนกระทั่งมีคนเขาวิเคราะห์ในเชิงจิตวิทยาของซิกมันฟรอยด์ เขาบอกว่า ชายใด นับตัวเลขได้ไม่ถ้วน นับได้น้อยกว่าตัวจริง นั่นแสดงว่าองคชาตเล็กจิ๋วและสั้นนิดเดียว บัดนี้ หายหน้าหายตาไปนาน สงสัยจะรู้ตัว ว่าที่ตอแหลมาโดยตลอดนั้น อนาคตไม่สดใส อาจจะได้นอนในคุกเหมือนกันก็เลยชะลอไปหน่อย ฤทธิ์สีดวง ถ่วงตัวเลข ตามมาด้วยเสกได้ทุกเรื่อง ไอ้คนนี้เป็นขี้ข้าแยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่เป็น นายสั่งอะไรกูทำได้ทุกเรื่อง เพราะเป็นคนที่สมองน้อยพอๆกับเส้นผมที่มีอยู่บนหัว เรื่องควรทำไม่ทำ แต่เรื่องไม่ควรทำเสือกมันได้ทุกเรื่อง คืนพาสปอร์ตการทูตให้นายมัน แต่ไม่เคยคิดจะจับ นายมันมาเป็นนักโทษข้ามแดน นี่ยัง เสนอหน้า จะไปเชิญเลขาธิการสหประชาชาติ มาแก้ปัญหาความขัดแย้งในไทย เลยโดนข้าราชการกระทรวงต่างประเทศสอนมวยว่าไอ้คนนี้ไม่รู้เรื่องพิธีกรรมทางการทูตแม้แต่น้อยก็มันโง่มันจะรู้อะไร หน้าตาก็อัปลักษณ์ ไม่สามารถเป็นตัวแทนประเทศไทยได้ ภาษาอังกฤษก็ต่ำเตี้ยเรียดิน แล้วมันก็เป็นพวกองุ่นเปรี้ยว หาว่าพวกเราที่พูดภาษาอังกฤษได้เป็นยังไงล่ะมันบอกว่าแม่มันไม่เคยนอนกับฝรั่งไม่ได้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ปากหมา ปากหมาหน้าอุบาทชาติชั่วจริงๆ ไอ้นี่ก็เรียกแขกเก่งไม่แพ้คนอื่น ฤทธิ์สีดวง ถ่วงตัวเลข เสกทุกเรื่อง ตามด้วยขี้ข้าคนที่สี่เฟื่องติดยศ มีวันนี้เพราะพี่ให้ ขี้ข้าคนนี้ ดูถูกตัวเอง ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้ตำแหน่งมา ไม่เคยคิดว่าตัวเองมีความรู้มีความสามารถ แต่คิดว่าที่ได้ก็เพราะว่าพี่ให้ จึงได้เดินทางไปให้นักโทษหนีคุกติดยศให้ต่างแดนนี่หรือตำรวจไทย หน้าที่ที่ควรจะทำไม่ทำไปเสนอหน้าพอมีคนต่อว่าต่อขาน ยังพูดจาให้ร้ายแม่ตัวเองอีกด้วยบอกว่าก่อนไปถามแม่แล้วแม่บอกว่าไปได้ ก็เลยทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่าอ้อ ลูกชั่วเพราะพ่อแม่สั่งสอนแบบนี้นี่เอง วันหลังเนี่ยอย่าไปพูดอะไรที่ทำให้ตัวเองเป็นลูกอกตัญญูนะ ฤทธิ์สีดวง ถ่วงตัวเลข เมื่อเราเจอฤทธิ์สีดวงแล้วนะคะ เราเจอถ่วงตัวเลขแล้ว คราวนี้ เจอเสกทุกเรื่องแล้วเฟื่องติดยศแล้ว เรามาดูนะครับว่าคนต่อไป แป๊บหนึ่ง มันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อน สงสัยพวกนี้มันแช่ง กลัวจะว่ามัน หนีไม่พ้นหรอกกูด่ามึงแน่ ฤทธิ์สีดวงถ่วงตัวเลข เสกทุกเรื่อง เฟื่องติดยศ คิดคดในสภา ไอ้คนนี้ แต่ก่อนเขาเรียกกันขุนค้อน แต่ตอนนี้มันเป็นค้อนปลอม มันรับใช้นายใหญ่ทุกเรื่อง ถูกไม่รู้ ผิดไม่รู้ รู้อย่างเดียวกูคือขี้ข้านายสั่งอะไรกูต้องทำ นั่งเป็นประธาน ตาไม่เคยมองด้านฝ่ายค้านมองแต่ด้านฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้านยังพูดไม่จบ มันก็ให้ปิดการประชุม ไม่ยอมให้พูดต่อสุดท้ายเป็นยังไงกฎหมายที่ผ่านศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าผิดกระบวนการ เงิบไปเลย กฎหมายที่ออกมา โดยขี้ข้าที่คิดคดในสภา กลายเป็นกฎหมายที่โมฆะ เพราะปิดปากคนที่เขาต้องการอภิปราย ตอนนี้ กำลังโดนสอบสวนสืบสวนอยู่ อีกไม่นานไม่ช้า คงต้องโดนถอดถอนแน่ไอ้ขี้ข้า ฤทธิ์สีดวง ข่วงตัวเลข เสกทุกเรื่อง เฟื่องติดยศ คิดคดในสภา ตามด้วยขี้ข้าเชื้อโรคร้ายเพราะนามสกุลมันใกล้เคียงกับเชื้อไวรัส เป็นคนที่ร่วมมือกับไอ้ค้อนปลอม จัดการให้สภาออกกฎหมายลักหลับตอนตีสองกว่าสมน้ำหน้าโมฆะไปแล้ว และเวลาที่โดนกล่าวหา มีน้ำตาจระเข้ บอกว่าทำหน้าที่อึดอัดเหลือเกินอึดอัดก็ไปให้พ้นๆสิโว้ยไอ้ไวรัส ตอนนี้ ไม่ได้เป็นสวแล้ว เป็นแค่รักษาการ เขาบอกว่า เมื่อเป็นแค่รักษาการ ก็เป็นประธานไม่ได้ เพราะคุณสมบัติของคนจะเป็นประธาน จะต้องเป็นสว แต่มันหน้าด้านเหมือนนายมันไม่ยอมออกกูจะเป็น นายว่าขี้ข้าพลอย สันดานเดียวกันต่ำสะทุนจริงๆ เอาละเมื่อเราเจอฤทธิ์สีดวงถ่วงตัวเลข เสกทุกเรื่องเฟื่องติดยศคิดคดในสภาขี้ข้าเชื้อโรคร้าย ตามมาด้วยอะไร ตามมาด้วยผู้ชายไร้ศักดิ์ศรี ไอ้คนคนนี้ เป็นหัวหน้าพรรคแต่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนเดียวในประเทศไทย เขาจับขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแค่นั้นแหละโอ้โห ยิงพยองพเยอ เมื่อขึ้นเวที ไม่เคยสำนึกว่าตัวเองนั้นเป็นเสนาบดี ขึ้นเวทีแล้วบอกว่า คนไทยมีปืน10 ล้านกระบอก นี่มันจะยุให้คนไทยฆ่ากันมันเป็นรัฐมนตรีได้อย่างไร เหล่าบรรดาพวกพ้อง คิดจะแยกประเทศ มันก็มิได้ห้ามปราม กล่าวคำสนับสนุน แต่พอ ทหารเขาไปฟ้อง มันก็ออกมาแถว่า กูเป็นรัฐบาลกูจะแยกประเทศทำไมวะแล้วมันพูดหยาบด้วยนะไอ้ห่ามันพูดอย่างนี้แหละ ผู้ชายคนนี้ ไม่มีศักดิ์ศรี และเชื่อเถอะ ด้วยตำแหน่งหัวหน้าพรรค มันนั่นแหละ มีพฤติกรรมที่อาจจะนำให้ พรรคของมันต้องโดนยกอีกรอบหนึ่งอย่างแน่นอน ฤทธิ์สีดวง ควงตัวเลข เสกทุกเรื่อง เฟื่องติดยศ คิดคดในสภา ขี้ข้าเชื้อโรคร้าย ผู้ชายรักสีสี ตามมาด้วยเกือบเป็นคนดีเพราะเพื่อนขี้ข้า ไอ้คนนี้ มันประกาศตัวเองชัดเจน ว่ามันเป็นขี้ข้านายใหญ่ บอกด้วยนะ ว่ามันเป็นมานานแล้ว และมันจะเป็นต่อไป อันที่จริงแล้ว ไอ้คนเนี้ย ควรจะขึ้นขี้ข้าอันดับหนึ่ง แต่พอมี7 คนมาชั่วกว่ามันมันเลยตกมาอยู่อันดับที่8ก็เหมือนกับที่มันตกสวรรค์นั่นแหละ เป็นรองนายก แต่ตอนหลังได้เป็นแค่หัวหน้ากรรมกร เป็นคนตอแหล แถได้ทุกเรื่อง มีสมญานามว่าเด็กเลี้ยงแกะเพราะมันโกหกเป็นประจำ บางคน ก็เรียกมันว่าเท่าแก่โลงน้ำแข็งเพราะมันปั้นน้ำเป็นตัวได้เก่งมาก ชอบอวดอ้างตัวเอง ว่าเป็นด็อกเตอร์ทางกฎหมาย อ่านกฎหมายรู้ ดูกฎหมายเป็น แต่ดูทีไรพลาดทุกทีเงิบทุกรอบ เป็นคนพูดจา หาสาระไม่ได้ ทั้งตอแหลแถทุกเรื่อง อาศัยลีลาร้อนแรง ข่มขู่คู่ต่อสู้ แต่คงข่มต่อไปอีกไม่นาน เพราะว่ากินไวน์เป็นประจำ หน้าแดงกล่ำพูดจาทีไร เปล่งเสียงแทบจะไม่ออกอยู่แล้ว อยู่บำรุงวันนี้แต่วันหน้าต้องอยู่ศาลาแน่นอน เอาละเราไป8อันดับแล้ว ฤทธิ์สีดวงถ่วงตัวเลขเสกทุกเรื่องเฟื่องติดยศ คิดคดในสภาขี้ข้าเชื้อโรคร้ายผู้ชายไร้ศักดิ์ศรีเกือบเป็นคนดีเพราะเพื่อนขี้ข้า อันดับ9นักกฎหมายอาสาทำชั่ว อันดับนี้มีหลายคนร่วมกัน อีกคนหนึ่ง ชอบแบกถุงขนมไปตกไว้ที่ศาลโอ้โหถุงใหญ่มาก อีกคนหนึ่ง เป็นคนเนรคุณ เขาเรียกกันว่านพเล ได้ทุน ไปศึกษาต่างประเทศ เป็นทุนของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแต่กลับมากับทรยศคิดคดจะทำให้ประเทศไทยต้องสูญเสียดินแดน นักกฎหมายเหล่านี้แหละ ทำตัวเป็นเนติบริกร คอยบิดเบือนกฎหมาย แก้ต่างให้นาย จนกระทั่งทำให้ นายนั้น ทำผิดกฎหมายซ้ำแล้วซ้ำเล่า และยังทำตัวขัดรัฐธรรมนูญ ประกาศไม่ยอมรัฐธรรมนูญ ไอ้พวกที่ไม่ยอมรับศาล ไม่ยอมรัฐธรรมนูญมันจะอยู่ในประเทศไทยต่อไปได้อย่างไรมันต้องกำจัดออกไป ฤทธิ์สีดวง ถ่วงตัวเลข เสกทุกเรื่อง เฟื่องติดยศ คิดคดในสภา ขี้ข้าเชื้อโรคร้าย ผู้ชายไร้ศักดิ์ศรีเกือบเป็นคนดีเพราะเพื่อนขี้ข้า นักกฎหมายอาสาทำชั่ว จบด้วยกลุ่มสุดท้ายอีพวกง่วโกหกพกลม พวกนี้เป็นกระบอกเสียง ที่เป็นจอมแถตอแหลโกหก บางคนมีตำแหน่งทางการเมือง บางคนเป็นแกนนำนปช. สร้างวาทกรรมครอบงำคนเสื้อแดง ประกอบด้วย นางนกแสกนกผีกะลีบ้านกะลีเมือง อึ่งอ่างคางคก ที่ได้ขึ้นวอ โกหกจนบางทีเชื่อสิ่งที่ตัวเองโกหกไว้คิดว่าเป็นเรื่องจริง บัดนี้ได้เป็นหัวหน้า ได้ข่าวว่า ถ้ามีการยกเลิกพรกฉุกเฉินเมื่อไหร่จะนำทัพเข้ามาแต่ลุงกำนันบอกว่ามึงมากูกลับบ้านแล้วมึงจะหลบกับใคร เงิบไหมล่ะ อีกคนหนึ่งก็เป็นอำมาตย์กำมารอ เคยเรียกตัวเองว่าไพร่ แต่ไม่รู้ทำยังไง ถูกอกถูกใจนายได้เป็นเสนาบดีแต่เป็นเสนาบดีที่โง่ๆคิดว่าจะแก้ปัญหาร้านชำด้วยการเปลี่ยนช่อห่วยเป็นโชว์สวยแล้วคิดจะแก้ได้เหรอโง่สิ้นดี นอกจากนั้นมีอีกรายหนึ่ง ก็น่าจะฉลาดนะ แต่ตั้งแต่ไปเป็นผัวนกผีก็เลยพูดจาไม่รู้เรื่องไปอีกคนหนึ่ง นอกจากพวกนี้แล้ว ก็ยังมีเด็ดพี่หน้าขาว ออกมาทีไรแล้วคุณนึกว่าอีแดคูล่าจะมาดูดเลือด นี่ก็โกหกเก่ง แดงทำชั่วแดงปลอม มีคลิปยืนยันทำผิดคลิปตัดต่อ ตอแหลสิ้นดี10 อันดับทั้งหมดนี้ คือขี้ข้า ที่ทำให้ความชั่วของระบอบทักษิณ เป็นความชั่วบูรณาการครบถ้วน ต้นน้ำกลางน้ำ ปลายน้ำแต่ความชั่วที่เกิดจากการกระทำ ของคนที่เลวทรามชั่วช้าสามาน อย่างไรเสีย ก็ไม่มีทางที่จะหนีพ้นกรรมของตัวเอง ความถ่อยสะทุนชั่วช้าสารเลว ย่อมทำให้กรรมนั้นตามทัน มีกรรมสามชั้น ชั้นที่หนึ่ง ก็คือกรรมทางด้านกฎหมาย ที่จะทำให้ ต้องติดคุก และนอกจากนั้น ก็เป็นกรรมทางสังคม จะมีผู้คนเกลียดชัง ไม่สามารถจะยืนอยู่ในประเทศไทยได้ เพียงแค่ได้ยินเสียงนกหวีดกรีดร้องก็จะตกใจผวาจนกระทั่งไม่เป็นผู้เป็นคนอาจจะตกรถตู้อีกหลายรอบ และกรรมชั้นสุดท้าย ก็คือกรรมที่จะเกิดขึ้นจากความทุกข์ทรมานในใจของตัวเอง บัดนี้เริ่มคร่ำครวญแล้วจะเกลียดตระกูลเราขนาดนี้เชียวหรือ จะไม่ให้ที่ยืนกับเราเชียวหรือ ถึงแม้จะให้หล่อนก็ยืนไม่ได้ เพราะหล่อนผวาแล้ว ส่วนจะเกลียดชังตระกูลหล่อนนั้น ไม่ได้เกิดจากอารมณ์เกลียดชังของพวกเรา เกิดจากกระทำอันต่ำสถุนของพวกหล่อนเอง ที่เหิมเกริม ยิงยะโสอวดดี ชะล่าใจกับไทยเฉยแต่เมื่อหล่อนทำชั่ว ถึงระดับหนึ่งไม่มีใครเฉยต่อไป เขาออกมาสู้กันเป็นจำนวนล้านล้าน จึงทำให้หล่อนต้องพ่ายแพ้ ตกสวรรค์ไม่มีที่ยืนในสังคมไทย ไปซะเถอะ จะอยู่ทำไมอำนาจก็ไม่มีช่วยเหลือประชาชนก็ไม่ได้ อยู่ไปก็ถ่วงประเทศไทย ไม่ให้เจริญอยู่ไปชาวนาก็ไม่ได้เงิน ไปสักทีแล้วชาวนาเขาจะมีทางได้เงินและประเทศไทยจะเจริญกว่านี้อีพวกหนักแผ่นดิน ก็ในเมื่อหล่อนเป็นคนเหนือ ก็ขอด่าหล่อนเป็นสุดท้ายว่าคนอย่างหล่อน จัดเงา จัดวอก ซึ่งตึง ขึ้นบ้านขึ้นเมือง เป็นตัวกาลีไปฮื้อปนปนแล้วประเทศไทยจะเจริญพัฒนาก้าวหน้ามากกว่าที่เป็นโยผู้ไว้ก็ไปเถอะ